สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ เจอกัน วันนี้มาในตอน2อารมณ์เรียกโชคดีที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้2อารมณ์เรียกโชคดีที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ครูชี่ เชื่อว่าน้ำมั่นใจจริงๆว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ สมัยก่อนครูชี่ก็ไม่รู้มาก่อนนะว่าไอ้2อารมณ์เนี่ยมันเรียกโชคดีแล้วมันก็เป็นอารมณ์ที่ คนไทยส่วนใหญ่คุ้นชินกัน ในเรื่องของ ในทางพุทธศาสนาด้วย ดังนั้นเนี่ย เรานึกไม่ออกเลยว่าสองอารมณ์เนี่ย มันจะเป็นอารมณ์ที่เรียกโชคดีในทางอะไรทางโลกโลกได้ ซึ่งจริงๆเนี่ย เราอาจจะไม่เข้าใจความหมายที่ถูกต้องตรงจริงใช่ไหมแต่ตอนนี้ เมื่อครูริชี่ได้มาศึกษากฎ จักรวาลกฎสัจธรรมทั้งหลายเนี่ย แล้ว มาร้อยเรียงกันเนี่ยมาพิสูจน์ว่าสัจธรรมทั้งหลายเนี่ยเพื่อนๆมันจะเป็นสัจธรรมที่ตรงกันถ้าเป็นสัจธรรมจริงเนี่ยมันต้องตรงกัน มันก็เหมือนกับการที่เราขึ้นเขาแล้วเราขึ้นคนละทางสุดท้ายไปเจอกันบนยอดเขา ดังนั้นเนี่ยกฎสัจธรรมหรือกฎจักรวาลเนี่ยมันจะมีอะไรที่ตรงกันโดยเฉพาะสองอารมณ์เนี่ยครูชี่ได้ พิสูจน์มาแล้วด้วยแล้วก็คือได้ ศึกษามา ได้ค้นคว้ามาอย่างดี ทีนี้ สองอารมณ์นี้คืออะไรอารมณ์แรก ก็คือ การที่เราแสดงความยินดีกับผู้อื่น ราวกับว่าเป็นความยินดีความสำเร็จของเราเองการที่เราไปแสดงความยินดีกับผู้อื่น ราวกับว่าสิ่งนั้นน่ะ เป็นความสำเร็จของเราเองหรือเป็นเรื่องที่น่ายินดีของเราเองก็คือครูชี่เนี่ย ชอบนึกในใจว่าคำว่าอะไร me too me too me too M E T O O ก็คือฉันด้วยก็คือถ้าเพื่อนเราเนี่ยได้รับสิ่งดีๆมีข่าวดีๆเข้ามามีเรื่องราวดีๆเข้ามาเนี่ย เราก็จะ ขอฉันเอี่ยวด้วยคนขอฉันแสดงความยินดีด้วย เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ทำแบบนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่รู้การทำงานของกฎแห่งความโชคดีแน่นอน การทำงานของกฎแห่งความโชคดีเนี่ยมันอาศัยอะไร มันอาศัยคลื่นพลังงานเพื่อนๆคลื่นพลังงาน ทีนี้เดี๋ยวหลักการการทำงานเนี่ยเดี๋ยวครูริชี่จะอธิบายทีหลังแต่ทีนี้ครูริชี่ขอ ใช้คำที่คนไทยคุ้นเคยที่จะเรียกอารมณ์แรกอันเนี้ยว่าอะไรก็คืออะไรการแสดงความยินดีกับผู้อื่นเนี่ยคนไทยคุ้นชิน ในคำว่า มุทิตา การแสดงมุทิตาจิตซึ่งก็คืออะไรมันก็คือ ตัวหนึ่งในพรหมวิหารสี่เพื่อนๆคุ้นไหม พรหมวิหารสี่มี4ข้อมุทิตาอยู่ข้อที่3ใช่ไหมพรหมวิหารสี่ก็คืออะไรเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คำว่ามุทิตาเนี่ยแหละอันที่3เนี่ยแหละก็คือการแสดงความยินดีกับผู้อื่น สมัยก่อนครูริชี่ไม่เข้าใจนะตั้งแต่เด็กๆแล้วที่เรียนหนังสือเราเรียนแล้วเรารู้คำว่าพรหมวิหารสี่เนี่ย คำว่าเมตตากรุณาเนี่ยเราเข้าใจแต่คำว่ามุทิตาและอุเบกขาเนี่ยเราไม่เข้าใจเลย เราแค่รู้แต่ในความหมายกว้างๆว่าโอเคมันคือการแสดงความยินดีกับผู้อื่น แล้วเราก็รู้ต่อไปด้วยความคุ้นเคยคุ้นชินอีกว่าอ๋อมันก็คือการ ที่เราชอบพูดคำว่า อนุโมทนาสาธุไงอนุโมทนาสาธุ แล้วเราก็จะเข้าใจฝังลึกลงในจิตใจว่าอ๋ออนุโมทนาสาธุมันใช้กับเวลาที่คนเนี่ยไปทำบุญมาไหว้พระมาทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับศาสนามาเนี่ยเราก็จะอนุโมทนาสาธุไว้ก่อนถูกไหม ใครทำอะไรมาใครไปทำบุญมา ก็ อนุโมทนาสาธุด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็กลายเป็นเรื่องของศาสนาไปซึ่งเราก็จะกลายเป็นว่าอ๋อมันก็คือเป็นการแสดงทางธรรมการแสดงเกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่อง การสะสมบุญก็คือ เราก็คือเหมือนกับว่าโอเคถ้าเพื่อนเราไปทำบุญมาไหว้พระมา เราก็จะบอกว่าอนุโมทนาสาธุด้วยนะก็คือขอฉันมีเอี่ยวด้วยนะฉันก็คือจะได้บุญด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งเรารู้มาแบบนี้ถูกไหม แต่จริงๆแล้วเพื่อนๆอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาจริงๆจริงคำว่าสาธุเนี่ยคือไม่ใช่ด้วยนะเราแค่มาเติมลงไปก็คืออนุโมทนาเฉยๆเนี่ยก็คือการที่เรา ร่วมยินดีในบุญที่ผู้อื่นทำอันนั้นก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางบุญแต่ทีนี้วันนี้ครูริชี่จะมาพูดในฐานะที่ มันเป็นสัจธรรมพอมันเป็นสัจธรรมเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงทางธรรมอย่างเดียวคือมันจะเป็นทางโลกแล้วก็คือทั้งสองอย่างก็คือมันจะเป็นความจริงอันสูงสุดก็คือการที่เราแสดงความยินดี หรือแสดงมุทิตาจิตกับผู้อื่นเนี่ย มันเป็นการที่ เราเนี่ย จะได้รับสิ่งนั้นกลับมาหาเราด้วย ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นความจริงทางสัจธรรมมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ เพราะอะไรเพื่อนๆเพราะว่าการที่เราไปแสดงความยินดีกับผู้อื่นเนี่ยมันก็คือการที่เรา ไปจูนคลื่นอารมณ์นั้นน่ะไปจูนคลื่นเดียวกับเขาอ่ะ ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าคลื่นเนี่ยตรงกันพอคลื่นตรงกันปุ๊บเนี่ย กฎแห่งความโชคดีทำงาน เพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาที่คือทุกสิ่งเป็นพลังงานเพื่อนๆเวลาที่เราเนี่ยตัวเราเนี่ยปล่อยคลื่นอะไรออกไปเนี่ยออกไปสู่จักรวาลเนี่ย ระบบของจักรวาลหรือระบบแห่งความโชคดีหรือระบบแห่งกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันจะทำงานทันทีแล้วมันจะรู้ว่า มันจะเป็นการเหมือนกับบอกเขาไปในว่าเราเนี่ยต้องการสิ่งที่อยู่ในคลื่นอารมณ์นั้นเดียวกันทั้งหมดเลยส่งมาให้ฉัน คนที่รู้เรื่องกฎแห่งความโชคดีหรือไม่รู้เนี่ย เขาก็จะได้รับสิ่งนั้นก็คือเขาจะได้รับสิ่งที่ส่งคลื่นออกไปส่งคลื่นเบอร์ไหนออกไปก็จะได้สิ่งที่อยู่ในตรงกับคลื่นเบอร์นั้นกลับเข้ามาถ้าเป็นคลื่นที่ดีเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆก็เรียกว่าโชคดีใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราส่งคลื่นที่ไม่ดีเช่นอารมณ์ไม่ดีต่างๆทั้งหลายอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าเสียใจน้อยใจกังวลอะไรทั้งหลายเนี่ยออกไปเนี่ยเราก็จะได้รับการ ส่งสิ่งเหล่านั้นกลับเข้ามาสถานการณ์ที่ทำให้เราเกิดอารมณ์แบบนั้นเข้ามา เพราะว่าอะไรเพราะว่ากฎแรงดึงดูดและกฎแห่งความโชคดีเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าคลื่นที่เราส่งออกไปเนี่ยมันดีหรือไม่ดีมันรู้แต่ว่าหน้าที่มันก็คือมันจะเป็นตัวจับ คลื่นของเราเหมือนกับปรอทที่วัดไข้วัดอุณหภูมิใช่ไหม กฎแรงดึงดูดและกฎแห่งความโชคดีมันก็คือเป็นตัวจับคลื่นระดับคลื่นต่างๆที่เราส่งออกไปเนี่ย สูงบ้างต่ำบ้างทั้งวันเนี่ย ส่งออกไปมันก็จะส่งสิ่งต่างๆในสถานการณ์นั้นเข้ามาในชีวิตเราเพื่อนๆ ทีนี้ในเรื่องของมุทิตาจิตก็คือการแสดงความยินดีเนี่ยก็คือคลื่นดีๆใช่ไหมคลื่นดีๆอารมณ์สูงๆใช่ไหม กฎแรงดึงดูดก็จะทำงานก็คือจับสิ่งนั้นสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เป็นผู้คนสถานการณ์อะไรต่างๆที่ตรงกับคลื่นเดียวกับที่เรากำลังยินดีกับเขาเนี่ย เข้ามาหาเราเช่นอะไรเรื่องที่น่ายินดีเช่นอะไรก็คือเรื่องในชีวิตประจำวันของเราอย่างเช่นว่า สมมุติเพื่อนเราออกรถใหม่ ถ้าเรารู้แล้วก็โอ้ยยินดีด้วยใช่ไหมถ้าเพื่อนเราขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ยินดีด้วยนั่นคือการมุทิตาแสดงความยินดีด้วยถ้าเพื่อนเราได้เลื่อนตำแหน่งเราก็โหยยินดีด้วยยินดีด้วยถ้าเพื่อนเราได้ขึ้นเงินเดือนเราก็ยินดีด้วยถ้าเพื่อนเราได้ มีเงินโอนเข้ามายินดีด้วยถ้าเพื่อนเรามีออเดอร์เข้ามายินดีด้วยถ้าเพื่อนเรากิจการค้าขายดียินดีด้วยถ้าเพื่อนเรากิจการเจริญรุ่งเรืองขยายสาขาเราก็ยินดีด้วย เพื่อนๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีถูกไหมเราก็ยินดีกับเขาไป ทุกอย่างเลยมันเป็นการที่ไม่เสียหายมันเป็นการที่เราส่งคลื่นดีๆออกไป ส่งคลื่นดีๆออกไปเหมือนกับว่าเขาสำเร็จยังไงเราก็จะสำเร็จอย่างนั้นเขาได้สิ่งดีๆอะไรเข้ามาถ้าเรายินดีกับเขาเราก็จะได้รับสิ่งดีๆที่จะทำให้เรายินดีเหมือนกับเขาด้วยเพราะฉะนั้นการแสดงความยินดีกับผู้อื่นเป็นเรื่องที่ ควรทำเป็นเรื่องที่ควรทำเห็นไหมเพราะว่าเป็นหนึ่งในข้อของพรหมวิหาร4ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วเพื่อนๆก็แสดงความยินดีออกไปเลยกับเพื่อนๆกับเพื่อนๆของเพื่อนๆที่ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาสิ่งดีๆข่าวดีๆเรื่องราวดีๆในชีวิตทุกอย่างเข้ามาหรือทางด้านอะไรทางด้านสุขภาพ ถ้าเพื่อนเราหรือใครก็ตามที่เรารู้จักเขาหายป่วยแล้วก็โหยินดีด้วยเพื่อนๆอันนี้ยิ่งต้องยินดีเลยเพราะว่ามันเป็นการที่เราจูนคลื่นให้ เจอกับความมีสุขภาพดีขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ยินดีไปเลยเพื่อนๆ แสดงความยินดีเหล่านี้ด้วยความรู้สึก จริงใจด้วยความรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องนั้นอะเป็นเรื่องของฉัน แสดงความยินดีตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องของฉันเหมือนกับว่าเป็นความสำเร็จของฉันเอง ที่ฝรั่งเขาก็มีสอนนะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยแสดงความยินดีหรือแสดงความสำเร็จกับผู้อื่นเนี่ย ราวกับว่า สิ่งนั้นน่ะ เป็นเรื่องของเราเองราวกับว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราได้รับเข้ามาเองเพราะฉะนั้น เราก็ต้องแสดงความยินดีด้วยความ จริงใจออกไปมันถึงจะเกิดผลเพราะว่าคลื่นอารมณ์เพื่อนๆถ้าเราเสแสร้งเนี่ย คลื่นอารมณ์มันไม่กระเพื่อมกฎแรงดึงดูดก็ไม่ทำงานแต่ถ้าเราจริงใจเนี่ยความรู้สึกที่มันออกจากหัวใจจริงๆเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ส่งแรงกระเพื่อมให้กับ กฎแรงดึงดูดเนี่ยทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเราแสดงความยินดีกับเพื่อนเนี่ย ที่ได้รับสิ่งดีๆข่าวดีๆมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ย เราก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นน่ะกลับเข้ามาด้วยโดยกฎแรงดึงดูดหรือกฎแห่งความโชคดีเนี่ย มันทำงานเพื่อนๆเพราะฉะนั้นวันนี้อารมณ์ที่หนึ่ง วันนี้อารมณ์ที่หนึ่งก็คืออารมณ์แสดงความยินดีกับผู้อื่น ในสิ่งที่ น่ายินดีสิ่งที่ได้รับข่าวดีสิ่งดีๆเข้ามามีเรื่องราวดีๆในชีวิตเข้ามาเพื่อที่ เราจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นเข้ามาด้วยก็คือเรียกว่าเป็นความโชคดีเพื่อนๆถูกไหมโชคดีเพราะอะไรเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแค่ไปแสดงความยินดีกับเขา แล้วสุดท้าย กฎแห่งความโชคดีก็จะส่งสิ่งนั้นเข้ามาเพื่อนๆสิ่งเหล่านี้เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เพื่อนๆบางคนที่ไม่เคยรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดมาก่อนเนี่ย อาจจะคิดว่า ฟังแค่เนี้ย มันจะเป็นจริงได้เหรอใช่ไหมเพราะว่ามันดูเหมือนกับว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็แค่แสดงความยินดีง่ายๆง่ายๆอย่างนี้แหละเพื่อนๆนั่นแหละจึงเป็นสาเหตุที่คนส่วนใหญ่เนี่ย เขาใช้ชีวิตเหมือนกับ เหนื่อยไงเหนื่อยแล้วก็ไล่ล่าตามหาสิ่งที่ต้องการไงโดยที่เขาไม่รู้เรื่องกฎเหล่านี้ ว่ามันมีอยู่จริงเพราะมันเป็นกฎธรรมชาติ มันการแสดงความยินดีกับผู้อื่นมันก็เหมือนกับว่าเหมือนกับคนเราอ่ะที่รู้จักว่า เห็นน้ำที่มันไหลลงมาจากภูเขาใช่ไหมแล้วมันมีแรงส่งใช่ไหม มนุษย์ก็ช่างคิดก็อุตส่าห์ว่าฉันจะอาศัยแรงน้ำที่มันไหลลงมาเนี่ยเอามาปั่นมอเตอร์ทำปั่นกระแสไฟฟ้าใช่ไหมเหมือนกันเพื่อนๆ การที่เราเห็นเพื่อนเราเนี่ย ได้รับข่าวดีได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เราก็ถ้าเรารู้กฎแห่งความโชคดีเนี่ยเราก็จะรู้ละแล้วก็ใช้จังหวะเนี่ยเข้าไปแสดงความยินดีเหมือนกับการที่เราเอาน้ำที่น้ำตกเนี่ยเอามาปั่นพลังงานไฟฟ้าเหมือนกันแล้วก็จะเอาจังหวะที่ว่าเขากำลังยินดีแล้วเราก็แสดงความยินดีกับเขาเนี่ย ไปจูนคลื่นตรงกับเขาซะ เหมือนไปเสียบปลั๊กต่อฉันขอมีเอี่ยวด้วยฉันขอมีเอี่ยวด้วยฉันขอ มีความโชคดีนั้นด้วยฉันขอมีความสำเร็จนั้นด้วยฉันขอมีเรื่องราวน่ายินดีนั้นด้วยก็คือไปแสดงความยินดีกับเขาเลยเพื่อนๆ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทำแล้วไม่เสียหายแถมจะให้ผลดีกับเราด้วยใช่ไหมและเป็นเรื่องที่ มีการสอนเอาไว้ในพรหมวิหารสี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพื่อนๆมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้น คนส่วนใหญ่ที่เขาไม่รู้เรื่องนี้ว่า มุทิตาเนี่ยเป็นการที่เป็นอารมณ์หนึ่งของการเรียกโชคดีเข้ามาเนี่ยเขาไม่รู้ไงเขาคิดว่าเป็นเรื่องของการแค่ ในทางศาสนาแค่ทำบุญเท่านั้นจริงๆไม่ใช่วันนี้ครูริชี่มาบอกเพื่อนๆนะว่านี่แหละเป็นการที่เรียกโชคดีได้อย่างหนึ่งทุกเรื่องในชีวิตเลย ไม่ใช่แค่เรื่องทำบุญไม่ใช่แค่คำอนุโมทนา แต่เราแสดงความยินดีโดยใช้ภาษาคฤหัสถ์ทั่วไปเนี่ยแหละภาษาทั่วไปเนี่ยว่าอย่างเช่นยินดีด้วยนะยินดีด้วยนะที่เธอได้ออกรถใหม่ยินดีด้วยที่เธอได้ขึ้นบ้านใหม่ยินดีด้วยที่เธอได้เลื่อนตำแหน่งก็ใช้คำพูดปกติของเราเนี่ยแหละแต่ แสดงด้วยความจริงใจด้วยความยินดีกับเขาด้วยความจริงใจเข้าไปแค่นี้ก็เหมือนกับเราไปเสียบปลั๊กพ่วงกับเขาละเหมือนกับการที่เราไป จูนต่อคลื่นกับเขาละเราก็ สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนที่โชคดีเพราะว่าอะไรกฎแห่งความโชคดีมันจะทำงานเนี่ยเพื่อนๆอ่ะ วันนี้เดี๋ยวขอจบด้วยอารมณ์อันนี้ก่อนก็คือมุทิตาก็คือแสดงความยินดี เรื่องราวเหล่านี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็คือมันจะอยู่ในคอร์สมินิคอร์สของกฎแห่งความโชคดีอยู่ละ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มินิคอร์สของกฎแห่งความโชคดีเนี่ยเป็นการที่คุณริชีรวบรวมเรื่องราว ของกฎแห่งความโชคดีทั้งหลายเนี่ยว่ามันทำงานยังไงแล้วมันมีอารมณ์อะไรบ้างมันมีอะไรบ้างที่เราทำแล้วเราโชคดีแล้วมันมีอารมณ์อะไรบ้างที่เราควรจะหลีกเลี่ยง ที่มันจะสกัดกั้น เตะสกัดไม่ให้โชคดีเข้ามามันจะอยู่ในมินิคอร์สหมดเลยนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ที่ครูรุชี่จะมาบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าเนี่ยแหละ มันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ใช่ไหมพอคนส่วนใหญ่ไม่รู้เขาก็จะใช้ชีวิตด้วยความ เหนื่อยยาก ตะเกียกตะกายไขว่คว้าตามหาสิ่งที่ต้องการในขณะที่คนที่รู้กฎแห่งความโชคดีอ่ะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือ อย่างอันนี้ก็คืออารมณ์แค่แสดงความยินดีกับเขา ก็ได้แล้วความโชคดีเข้ามาในชีวิตซึ่งเราไม่ต้องออกไปตะเกียกตะกายทำอะไรมากมายเลย เรื่องราวเหล่านี้คุณรุชี่ขอยืนยันว่ามีอยู่จริงมันมีอยู่จริงเพราะมันเป็นเรื่องของกฎธรรมชาติกฎทางวิทยาศาสตร์กฎทางฟิสิกส์มันเป็นเรื่องของพลังงานถ้าเรารู้หลักการของการทำงานของพลังงานเราก็สามารถที่จะใช้มันทำประโยชน์ให้เราเหมือนกับมนุษย์ที่เอาพลังงานลมมาปั่นกังหันไฟฟ้าใช่ไหมเอามาพลังงานน้ำมาปั่น กระแสไฟฟ้าเอาพลังงานแสงแดดโซลาร์เซลล์มาทำแสงแดด เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงชีวิตเราก็เหมือนกันชีวิตเราเนี่ยเราสามารถที่จะใช้พลังงานเหล่านี้มาทำประโยชน์ให้กับชีวิตเราอย่างเช่นวันนี้ก็คือเรื่องมุทิตาคือการแสดงความยินดี เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้มันจะอยู่ในมินิคอร์สกฎแห่งความโชคดีถ้าเพื่อนๆสนใจทักมาได้เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดใน shop ใน Facebook Shop ก่อนได้ว่าในนั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้างตอนนี้ครูชี่จะพูดให้ฟังคร่าวๆก็คือมันจะมี5ส่วน มันจะมี5ส่วนก็คือในส่วนของว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไรแล้วมันทำงานยังไงแล้วเราจะควบคุมมันยังไง แล้วสิ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายๆและที่จะดึงดูดความโชคดีเข้ามาได้อย่างง่ายๆและรวดเร็วเหมือนกับเรื่องมุทิตาเนี่ยทำยังไงใช่ไหมแล้วจะมีอารมณ์อื่นๆอีกมันไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คืออะไรที่เราควรจะหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆที่เราควรจะหลีกเลี่ยงซึ่งมันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละเพื่อนๆแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้มองข้ามแล้วก็ไม่รู้จริงๆซึ่งมันจะเตะสกัดความ มันจะเตะถ้าเราไปทำสิ่งที่เราต้องห้ามเนี่ย มันจะเตะสกัดความโชคดีไม่ให้เข้ามาซึ่งคุณชิจะมีบอกไว้ว่า มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำและเราควรจะทำอะไรที่มันจะได้โชคดีเข้ามา ถ้าใคร ไปดูในนั้นก็คือถ้าสนใจทักมาได้ซึ่งมินิคอร์สมันจะเป็น วิดีโอซึ่งครูริชี่ ได้ทำเป็นคอร์สแล้วก็คือมันจะเรียนต่อกันเป็น5ตอนทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ความยาวก็คือประมาณไม่ต่ำกว่า200นาทีไม่ต่ำกว่า200นาทีเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเอาไปเรียนรู้กันได้เลยและเอาไปใช้ได้เลยทันทียิ่งรู้เร็วก็ยิ่งสร้างโชคดีได้เร็วขึ้นเท่านั้น ซึ่งมันจะเป็นกฎแห่งความโชคดีที่เราสามารถเอามาใช้ได้ง่ายๆเลยเพื่อนๆใช้ได้ง่ายๆมันไม่ใช่อะไรที่แบบซับซ้อนยุ่งยากซับซ้อน ครูชี่เลือกมาแต่เฉพาะกฎเบื้องต้นที่คนส่วนใหญ่ควรจะต้องรู้และเอาไปใช้โชคดีให้กับชีวิตได้เลยซึ่ง มันจะเป็นการเรียกโชคดีให้กับชีวิตในทุกๆด้านเลยนะเพื่อนๆมันไม่ใช่เฉพาะบางด้านนะมันทุกๆด้านเลยเพื่อนๆมันนี่แหละคือสิ่งที่พิเศษเพราะฉะนั้นกฎแห่งความโชคดีมินิคอร์สกฎแห่งความโชคดีก็คือ การที่เพื่อนๆรู้แล้วเอาไปใช้เนี่ย จะเรียกโชคดีให้เข้ามาหาในทุกๆด้านได้จริงๆเลยเพื่อนๆโดยไม่ต้องไปทำอะไรในแต่ละด้านเลยแค่ทำในสิ่งที่ครูริชี่บอกในมินิคอร์สนั้นแหละ อ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดในคอร์สได้แล้วก็ทักทายมา ถ้าสนใจงั้นวันนี้ ค่ำคืนวันศุกร์ ขอจบลงด้วยอารมณ์เรียกโชคดี อารมณ์แรกก็คืออารมณ์มุทิตาแสดงความยินดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันอีกหนึ่งอารมณ์ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เพื่อนๆและคนส่วนใหญ่ เข้าใจผิดด้วยโคโรชิการันตีว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดด้วยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเรียกโชคดีมันคืออะไร งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้วันนี้เท่านี้ก่อนบ๊ายบาย